สวัสดีครับวันนี้สิพามาพบ หน้างานดอนดินแดงเลยครับ ถึงที่สั้นถึงที่เฮ็ดยากเนี่ยก็เฮ็ดได้คือเก่าครับ3 มื้อก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ นำทีมโดยสร้างเขียว ครับ หัวหน้าข้าครับหัวหน้าแหลมครับอยู่เทิง สูงสั้นครับหลังคาก็อ่อน เขาวางแปรไกลครับ นี่ครับ สุดรอในทีมเพิ่น ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับมื้อนี้น่าจะแล้วอยู่แล้วครับ เพิ่นสิมาสอนวิธีวางซัดดาวเลยครับ ครับหัวหน้าแหลม นี่ครับเพิ่นว่าต้องถือไปอย่างสี่ก่อนเด้อครับเด้อเพิ่นว่า แล้วก็วางย้ายไว้เพิ่นว่า ประสบการณ์กว่า10 กว่าปีแล้วครับถึงจะเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์มาเพิ่นว่า นี่แหละครับเพิ่นเอา ขั้นแรกเพิ่นก็ต้องเอามามัดไว้ก่อนครับ แล้วเพิ่นก็ต่อสายครับ นี่ แผนกต่อซัดดาวโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ
ฮ้อนปานใดก็ได้สู้
ถ้าเถ้าแก่ใจดีก็ส่งเงินมาให้เบิกนะเด้อครับมื้อแลงเพิ่นว่า